สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับผมอาจารย์โตสโตโยต้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาไขข้อข้องใจนะครับว่ารถเวลอซนะครับทำไมถึงขายดีจังเป็นรถยอดนิยมของปัจจุบันนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่ารถเวลอซมีดียังไงครับไปตามไปดูกัน ในเรื่องของการออกแบบของตัวถังรถนะครับรถเวลอซนะครับเห็นเป็นรถ เอ็ม พี วี ขนาดเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแต่เชื่อไหมครับฐานล้อนะครับยาวเท่ากับรถ Fortuner ขนาด เจ็ด ที่นั่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของความกว้างนั่งสบายแล้วก็คนขับจะได้ในเรื่องเกี่ยวกับการทรงตัวสมรรถนะที่ดีกว่านะครับเพราะว่าฐานล้อกว้างฐานล้อยาวเนี่ยนะครับมันจะให้การทรงตัวให้ความมั่นใจมากกว่าในการขับขี่นะครับถัดมานะครับในเรื่องของการออกแบบนะครับรถเนี่ยจะสามารถนั่งได้ทั้งหมด เจ็ด ที่นั่งนะครับแล้วก็สเปซในการวางขานะครับค่อนข้างสะดวกสบายนะครับแถวที่สองนะครับปกติรถเนี่ยมันจะเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้แค่นิดเดียวนะครับแต่เชื่อไหมครับเวลอซเนี่ยสามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ถึง ยี่สิบสี่ เซนเลยนะครับนี่ นี่ โหได้แบบถอยแบบได้ยาวมากๆนะครับถัดมานะครับในส่วนของที่วางแก้วน้ำช่องวางของต่างๆนะครับนี่ครับมีมากกว่า สิบห้า จุดเลยนะครับแม้กระทั่งมือจับประตูนี่ก็ใส่วางมือถือได้วางขวดน้ำขวดเล็กขวดใหญ่วาง iPad ได้สบายๆนะครับมีที่วางของได้อย่างจุใจเลยนะครับอันนี้คือเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของ Veloz ที่ตอบโจทย์ของรถครอบครัวแล้วก็รถเดินทางครับ ทางด้านสมรรถนะนะครับการออกแบบของขุมพลังนะครับรถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบนะครับ สิบหก วาล์วนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับจับคู่กับเกียร์ Super ซี วี ที เจ็ด สปีดนะครับให้กำลังสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยหก แรงม้านะครับแล้วก็ให้แรงบิดสูงสุดนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตรนะครับถือว่าพละกำลังเนี่ยให้มาเพียงพอสำหรับเวลาที่เรานั่งกัน เจ็ด คนเต็มๆนะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับยังรองรับน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ เลยนะครับเหมาะสำหรับสถานการณ์น้ำมันแพงๆครับถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของตัวช่วงล่างเบรกแล้วก็ล้อนะครับว่ารถคันนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะให้ล้อขนาดขอบ สิบหก นิ้วนะครับแต่ว่ารุ่นท็อปรุ่นพรีเมียมนะครับของเราจะให้ล้อถึงขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับจับคู่กับยาง สองศูนย์ห้า ห้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะครับซึ่งจะให้ในเรื่องของความสวยงามนะครับแล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะการทรงตัวที่ดีกว่าเราลองมาดูที่ยางนะครับ รถเนี่ยจะให้ยางเกรด ยี่ห้อ Bridgestone นะครับ Turanza ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ ซึ่งเป็นยางรุ่นเดียวกับที่ใส่ในรถ Camry ราคาล้านกว่าบาทเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถราคาไม่ถึงล้านแต่ให้ยางแพงขนาดนี้ผมว่าคุ้มมากๆครับช่วงล่างครับจะเหมือนกับรถขับเคลื่อนล้อหน้าทั่วๆไปนะครับก็คือด้านหน้าเนี่ยจะเป็น MacPherson Strut แล้วก็มี coil spring นะครับมีเหล็กกันโคลงส่วนด้านหลังก็จะเป็น torsion beam นะครับ จะให้ในเรื่องของความรับน้ำหนักของการกดทับหรือว่าในเรื่องของน้ำหนักบรรทุกเนี่ยได้ดีกว่านะครับแม้ว่านั่งกันเจ็ดคนสัมภาระเต็มคันนะครับเพราะฉะนั้นเดินทางทางใกล้ทางไกลมั่นใจแน่นอนครับแล้วรถคันนี้นะครับมากับระบบดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับทั้งสองรุ่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นหยุดมั่นใจแน่นอนครับระยะเบรกสั้นลงด้วยครับ ถัดมานะครับเราก็มาดูในเรื่องของห้องเก็บของท้ายรถกันนะครับว่ามีความใหญ่โตมโหฬารแค่ไหนนะครับ ห้องเก็บของของเรานะครับเวลาที่พับเบาะลงไปแล้วเนี่ยให้ให้แนวระนาบนะครับเพราะฉะนั้นสามารถใส่ของชิ้นใหญ่ๆยาวๆได้อย่างสบายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลารถรถพวกนี้นะครับเหมาะสำหรับเวลาที่เราไปปิกนิกนะครับไปปิกนิกนะครับมีของมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วก็ในเรื่องของการปรับเบาะนะสามารถปรับได้ถึงเจ็ดแบบนะครับลูกๆหลานๆเนี่ยก็สามารถที่จะนอนในรถได้เอาที่นอนมาปูนอนได้เลยสบายๆนะครับเอาทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าออปชั่นของรถที่มีมาในรถราคาระดับเป็นล้านเนี่ยแล้วมาใส่ในรถราคา เจ็ดแปด แสนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับในส่วนของตัว Blind Spot Monitor กับ อาร์ ซี ที เอ นะครับที่อยู่ที่กระจกมองข้างนะครับแน่นอนครับ Blind Spot Monitor ก็จะช่วยเวลาที่มีรถมาขนาบข้างนะครับไฟดวงนี้เนี่ยจะติดค้างเพื่อให้เรารู้ว่าอย่าเพิ่งไปนะมีรถมานะครับแล้วก็ อาร์ ซี ที เอ ครับมันจะเตือนเวลาที่รถเนี่ยวิ่งถอยหลังสมมติว่าเวลาที่คุณเอาหัวเข้าแล้วคุณจะถอยออกมีรถตัดด้านท้ายไฟดวงนี้จะกระพริบและมีเสียงเซ็นเซอร์ร้องด้วยนะครับอันนี้คือมีมาในรถรุ่นนี้ด้วยนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Smart Key นะครับเพียงแค่เราพกกุญแจติดตัวไว้นะครับเราสัมผัสที่ ตำแหน่งเซ็นเซอร์รับสัญญาณนะครับก็จะล็อกนะครับ แล้วก็ปลดล็อกนะครับในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับสัมพันธ์กับตัวล็อกประตูด้วยนะครับเวลาที่เรากดล็อกครับ กระจกก็จะพับเก็บเองนะครับแล้วก็เวลาปลดล็อกครับกดที่เดิมครับกระจกก็จะกางออกนะครับทำให้เราใช้งานสะดวกมากขึ้นนะครับออปชันที่มันมีมากับรถคันนี้นะครับซึ่งมีในรถราคาระดับหลายๆล้านนะครับเอามาใส่รถคันนี้ก็มีนะครับยกตัวอย่างเช่น Air Auto นะครับ แล้วก็ปุ่ม Start Stop Start นะครับเป็นการเปิดปิดเครื่องยนต์โดยการใช้กดปุ่มนะครับไฟเตือนเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารทุกที่นั่งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวเกียร์นะครับเป็นแบบ sequential shift ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ได้เหมือนเกียร์ธรรมดานะครับแต่ว่าไม่มีคลัตช์นะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้า parking brake ไฟฟ้านะครับมี auto brake hold ให้นะครับ ซึ่งสองตัวนี้ช่วยได้มากเลยเวลาที่รถจอดติดนะครับโดยเฉพาะคนในเมืองนะครับแล้วก็มี wireless charger นะครับสำหรับชาร์จไฟโทรศัพท์มือถือได้นะครับ นอกนั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับแล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับมี drive mode ให้มี eco power ให้นะครับแล้วก็หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยอันนี้คือไฮไลท์เลยนะครับมาใหม่เราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบของการดูครับ ได้ทั้งหมดเนี่ยสี่แบบนะครับ เราก็สามารถที่จะตั้งไปที่การออกแบบหน้าจอนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนแบบโหมดของการดูเนี่ยได้ถึงสี่แบบในส่วนของตัว สัญญาณเตือนนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเสียงไฟเลี้ยวได้ถึง สาม แบบเลยนะครับนี่ครับกดมาดูที่ภายในตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกเสียงไฟเลี้ยวได้ถึง สาม แบบนะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับ อันนี้คือไขความลับนะครับในส่วนของ Veloz ที่บางท่านอาจจะไม่รู้นะครับ ในส่วนอื่นๆนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปเนี่ยก็จะมีสวิตช์ทางด้านขวามือนะครับสำหรับเปิดปิดในส่วนของตัวระบบป้องกันก่อนการชนนะครับ แล้วก็เปิดปิดในส่วนของตัว Lane Departure ก็คือเตือนเวลารถออกนอกเลนนะครับ แล้วก็ปุ่มถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Auto High Beam เปิดไฟสูงให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งในส่วนของแพ็กเกจ Toyota Safety Sense เนี่ยก็จะมีมาในรุ่นพรีเมียมนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าเครื่องเสียงทำอะไรได้บ้างนะครับ เครื่องเสียงที่บอกไปหน้าจอ เก้า นิ้วนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะกดดูกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาได้นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นี่พอดูเส้นมันจะมีเส้น Light Guiding ด้วยนะครับ ก็คือจะมีเส้นนำทางทั้งเวลาที่เราถอยจอด และเวลาที่เราหมุนพวงมาลัย จอทางด้านซ้าย เวลาที่เราหมุนพวงมาลัยไปทางด้านไหน เส้นก็จะเลี้ยวตามวงล้อด้วย เช่นกันครับ เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยนะครับ หรือมองภาพด้านท้าย ถ้าเราจะถอยหลังนะครับ อันนี้คือเป็นเส้นนำทางก็เลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะให้ความสะดวกสบาย แต่ว่ารุ่น Smart จะมีกล้องมองหลังให้อย่างเดียวครับ ถัดมาครับ จะเป็นในส่วนของตัวข้อมูลของรถนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกดดูข้อมูลของรถได้นะครับ อย่างเช่นในเรื่องของความเอียงนะครับ ซึ่งรถคันนี้พื้นฐานของเขาเนี่ยผลิตมาจากประเทศอินโดนีเซีย ภูมิประเทศของเขาเนี่ยมันจะเป็นภูเขาเยอะสูงสูงต่ำๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามององศาเราเราจะได้รู้ว่าทางที่เราจะไปข้างหน้าเนี่ยรถคันนี้ขึ้นไหวไหมนะครับ แล้วก็พื้นนะครับ ถ้าพื้นมันสูงสูงต่ำๆมากเกินไปเนี่ยรถคันนี้เนี่ยจะได้รู้ว่าจากระดับน้ำทะเลเนี่ยมันสูงต่ำมากน้อยแค่ไหนความเอียง ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้มันอยู่ในรถออฟโรดนะครับ มีองศาบอกด้วยเป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็จะมีบอกอุณหภูมิภายนอก อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นหม้อน้ำนะครับ แล้วก็แรงดันของไฟฟ้าในแบตเตอรี่นะครับ ในส่วนของตัวเครื่องเสียง เครื่องเสียงเราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto ได้นะครับ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะ enjoy กับการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ได้นะครับ ซึ่งเอ่อ Apple CarPlay กับ Android Auto เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะใช้เฉพาะสื่อที่เป็นสื่อบันเทิงเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหวหรือเป็นพวกวิดีโอ มันจะขึ้นให้เฉพาะแผนที่นะครับเฉพาะแผนที่เท่านั้นนะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวคุณสมบัติของของหน้าจอ แต่ว่าถ้าเป็นตัว smart จอจะเล็กกว่ากันนิ้วหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาที่ถอยก็จะไม่มีเส้นนำทางนะครับ สุดท้ายครับในเรื่องเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยนะครับ รถเนี่ยจะมีถุงลมให้ถึง หก ใบเลยนะครับ เพราะฉะนั้น หมดห่วงในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เวลาที่เราขับนั่งหลาย ๆ คนนะครับ โครงสร้างตัวถังของรถเนี่ยจะเป็น จี แอล เอ นะครับ ดูดซับแรงกระแทกจากรอบด้านนะครับ แล้วก็ประตูทั้ง สี่ บานเนี่ยจะมีคานเหล็กกันกระแทกเรียกว่า Side Impact Beam นะครับ ป้องกันการชนจากด้านข้าง พวงมาลัยกับแป้นเบรกยุบตัวได้นะครับ ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ จะไม่มาทำร้ายให้เราบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะที่นั่งจะเป็นแบบ ดับเบิลยู ไอ แอล นะครับ รับ support กับตัวแผ่นหลังของเรานะครับ ป้องกันเวลาการถูกชนจากด้านท้าย เพื่อไม่ให้กระดูกต้นคอกระดูกสันหลังบาดเจ็บ แล้วก็หัวหมอนจะยุบตัวได้นะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ โดนชนท้าย เพราะนั้นป้องกันป้องกันกระดูกต้นคอได้เป็นอย่างดี ในคลิปนี้นะครับ ก็ได้นำเสนอจุดเด่นของรถ Veloz ทั้งหมดให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ประกอบการตัดสินใจซื้อนะครับ หรือว่าถ้าท่านใดที่ซื้อรถไปแล้วยังใช้งานไม่เป็นครับ ก็ดูในช่อง YouTube อาจารย์โตสโตโยต้าได้นะครับ เรามีทำคลิปที่เป็นประโยชน์ต่อการใช้งานไว้อีกเพียบเลยเยอะมากๆนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมกับเจ้ารถ Veloz สุดหล่อของผมคันนี้นะครับ ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะพบกับสิ่งใดๆเรื่องดีๆ ครั้งต่อไปนะครับ ก็โปรดติดตามชมนะครับ วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ